โอเคทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อันยองฮัสโยนะครับทุกคนก็ผมนะครับ GetNsK มาโอเคทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาวิ่งมาโยซอนนะทุกคนอ่าแต่นี่คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็ผมเวลสามสิบสี่แล้วเพราะว่าใกล้สามสิบห้าแล้วไงตอนนี้ก็ขึ้นสามสิบห้าเลยนะ ก็ผมจะมาบอกว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องใช้นะครับที่จะทำให้เวลไว ก็มีคูณสองนะครับ สิบใบผมย้ำเลยสิบใบแน่นอน ชัวร์ๆเลย ถ้ารวมพวก bonus time แล้วก็ ไอ้โบนัสอีกร้อยห้าสิบอ่ะไอ้ไอ้โบนัสม่วงกับโบนัสแดงอ่ะนั่นแหละสองอันเนี้ย ก็บวกได้เกือบประมาณสี่ถึงห้าหมื่นนะถ้าเกิดว่ามี กับหมวกกันน็อกด้วยก็รวมกันไป อันนี้คือผมจะมาแนะนำนะครับเพราะว่าบางคน เวลสามสิบแล้วยังวิ่งไม่ผ่านก็มีนะทุกคน ก็ผมจะพาทุกคนไปวิ่งนะนี่เลยก็จังหวะเนี้ยขับปกตินะทุกคนผมว่าทุกคนน่าจะมาทางนี้กันอยู่แล้วล่ะ โอเค ตามปกติเลยครับ อ่าทุกคนเห็นทางข้างหน้าไหม ทางข้างหน้านั้นเราจะไม่ตามถนนนะครับถ้าเกิดเราตามมันไปอ่ะคือมันจะไปตรงสะพานเว้ยและไอ้สะพานตรงนั้นน่ะเราก็ต้องหักหักซ้าย แล้วมันก็จะไม่มีรถนะทุกคน มันก็เลยทำให้หลอดเรายุบ แต่ผมจะไปอีกทางนึงครับทุกคนก็ตีขึ้นยูเทิร์นขึ้นข้างบนเลยนะ เพื่อที่จะไปเก็บรถ ถึงแม้จะชนนิดชนหน่อยอะไรก็มีรถแน่นอนมีรถให้เฉี่ยวแน่นอน โอเค จังหวะนี้ก็ขึ้นตรงไปเลยครับ สวย โอเคทุกคนผมมีอะไรจะบอก อันนี้คือมันนอกเรื่องหน่อยนะก็คือตอนนี้ ไอ ดี ผมถูกแฮ็กนะนะ ก็คือของในตัวหายหมดเลยเว้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในช่วงท้ายคลิปนะทุกคนโอเคแต่ตอนนี้เราไปคุยกันต่อ มา อ่านี่เราก็เหมือนเดิม ยูเทิร์น อ่าแล้วอีกจุดหนึ่งเราก็จะไปตรงไอ้รถที่มันแบบว่าดักเยอะๆใช่ไหม คือถ้าเกิดมาทางซองเอียทุกคนจะรู้เว้ย อ่าเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่าเก็บรถปกตินะ แต่สำหรับใครที่หลอดไม่ถึงห้าถึงสี่พันน่ะ ผมแนะนำว่าวิ่งตรงไปเลยเว้ยเก็บรถให้หมดเลย ขึ้นไปข้างบนน่ะแล้วเราก็กดตัว J แล้วก็วาร์ปกลับมาที่เดิมให้มัน ได้หลอดพอใจเพิ่มแล้วเราก็มาวิ่งกลับ ตามตามเส้นลูกศรต่อ พอถึงตรงนี้เราก็หมดแล้วครับทุกคน ผมว่าน่าจะวิ่งผ่านแล้วเพราะตรงนี้มันคือจะมีรถ เป็นกระจุกกระจุกก็คือแบบว่า มีเป็นหย่อมๆอ่ะโอเคเราก็จะแบบว่าเฉี่ยวได้ไปได้สบายๆ แต่ถ้าเกิดทุกคนผ่านตรงนี้ไปได้เว้ย ไอ้ทางข้างหน้านั้นอ่ะโอ้โหบอกเลยสบาย แต่ถ้าเกิดว่าบางคนด้วยล่ะ เพราะว่าผมก็วิ่งมาตั้งแต่เวลสามสิบไอ้มโยซอนเนี่ย ตอนแรกผมก็วิ่งไม่ผ่านเพราะว่าผมไปทางไอ้สะพานนั่นไงที่ผมบอกไอ้ครั้งแรกอะ มันไม่ค่อยมีรถนะ โอเค อ่ะผมจะบอกว่ารถเท่าไหร่ควรจะวิ่งนะ สองร้อยเนี่ยตามที่มันบอกทุกคนสองร้อยสามสิบอ่ะ คือใส่พวกพวงมาลัยหกห้า ก็วิ่งได้นะทุกคนเครื่องเวลร้อยก็วิ่งได้ผมบอกเลย ก็ ต้องเน้นออฟหน่อยนะถ้าเกิดว่าอยากให้มันแบบว่า ชัวร์ๆไปเลยมี buff ใส่ buff ให้หมด หมายถึงว่า buff เนี่ย buff ตัวเรานะแบบว่าที่ผม buff อยู่ก็คือมี buff ท้องแล้วก็ buff เอช พี นะ อ่าแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือเซตแมวสำคัญมากผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะ โอเคเนี่ยตังหวะเนี้ยแหละทุกคนกูบอกตังหวะว่ะ โอเคจุดสุดท้ายแล้วทุกคน เห็นไหมปกติผมวิ่งเขียวแล้วตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงตอนที่ผมเวลสามสิบอะตรงนี้คือจะไม่เขียวเว้ย มันเป็นบางตาเฉพาะบางตานะ แต่ถ้าเกิดเวลสามสิบสี่แล้วผมว่าเขียวเขียวเขียวเลยสบาย โอเคใกล้ถึงแล้วทุกคนก็จะมาดู เอ็กซ์ พี นะครับว่าจะได้เท่าไหร่ คือคร่าวๆแล้วคือถ้าเกิดเราวิ่งอ่ะผมว่าต่อคนนะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีบัตรคูณไม่มีใบอะไรคูณอะไรเลยก็จะได้ตาละประมาณ หมื่นสี่พัน แต่ถ้าเกิดไม่เขียวก็อาจจะเป็น หมื่นสองพัน โอเคดูนะทุกคนผมมีคูณนะอุ้ยชนอีกโอ มา เลื่อนโอเค ผมก็เลื่อนแล้วนะทุกคนได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ก็ถือว่าเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป คุยกันเลยดีกว่าว่า มีอะไรบ้างที่ <laughs> เราโดนแฮ็กนะทุกคนขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะ โอเคไปดูกันเลยโอเคทุกคนก็สวัสดีนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่แล้วนะก็ไอที่ผมได้โดนแฮ็กไปนะครับที่ผมได้พูดไปต้นเกมนะทุกคนเราจะมาดูกันว่าผมหายอะไรบ้างนะแล้วจะมีวิธีไงบ้างที่เราจะป้องกันนะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่าทุกคนก็มาที่อันแรกนะทุกคนที่ผมหายคือเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะทุกคน ออฟผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก มันก็ถ้าเกิดขายอ่ะสี่เครื่องอ่ะรวมๆกันได้ประมาณ สิบถึงสิบแปด เอ็ม นะทุกคนเพราะว่ามันมีอันนึงที่ แม็ก เจ็ดร้อยเลยแล้วก็ อ่าอีกอันนึงอาจจะเป็นทอล์ก แต่ผมจำไม่ได้ว่ะแล้วก็มีเปิดประทุนกาเบียนอีกนะทุกคนก็ เจ็ด เอ็ม อ่าเป็นของกาเบียนนะทุกคน เจ็ด เอ็ม สอง อันนี้เป็นของ Auto ไอ คิว ผมกดผิด อ่าก็เกือบอันนี้ก็รวมไปเกือบสาม สามสิบ เอ็ม ได้ละอ่าแล้วก็ อ่ามีอ่าของวันแม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัมเป็นล้อดิโอเคเดี๋ยวไปดูนะทุกคนเป็นล้อวันแม่ผมใส่เป็นแต่งสองนะ อ่าเจอละเจอละนี่นี่นี่ เป็นหนึ่งอีกหนึ่ง เอ็ม ก็ผมตีไปสอง เอ็ม แล้วกันเป็นสามสิบสอง เอ็ม แล้วกัน ที่หายไปแล้วก็มี อ่าเซ็ตแมวเซ็ตแมวนี่แพงจริง แพงมาก ผมบอกเลยแพงจริง แพงป้ายทะเบียนนี่แหละ อ่า ชื่ออะไรนะ โลโลสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน ไอ้ไม่ใช่ โอเค มันต้องพิมพ์ตัวใหญ่นะ โอเค เจอละ เจอละ อ่าทุกคน นี่เห็นปะป้ายทะเบียนอีกสี่ล้านสอง แพงอยู่เด้อ นี่เลย ก็รวมไป สามสิบหก เอ็ม ละ ล้อแมวอีกหนึ่ง M M กว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า เอ้ยไม่ ที่ผมหายคือเป็นแม็กเล็ก อ่า อีกหนึ่ง เอ็ม สาม อ่า ไปอีก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ็ม น่าทุกคนตีไปก็เกือบเซตแมวเกือบ เจ็ด เอ็ม ก็เป็น สามสิบเจ็ด กว่า เอ็ม แล้วนะ ที่หายไป อ่า แล้วก็หลักๆแล้วน่าจะเป็นของยิบย่อยอะทุกคน ของต่างๆที่มันหายไปนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามีวิธีแก้ไงบ้าง ที่จะทำให้รหัสเราปลอดภัยนะทุกคน อันนี้คือผมจะมาแนะนำนะ เพราะว่าโดนกับตัวมา ไปไปดูกันเลย อ่ะทุกคนแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็น password นะครับ ก็อันนี้คือแสบมากทุกคน คือไอ้คนที่มันแฮ็กไปเนี่ยคือแสบจริงๆ คือเวลาผมจะย้ายของหรืออะไรเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ก็คือเวลาผมจะกดทิ้งของปะนี่ทุกคน มันให้มันมันมีแบบเป็นใส่ password นะทุกคน คือแบบว่าแล้วลบ password อะคือผมไม่รู้ไง เพราะว่าไอ้คนแฮ็กอะมันตั้งไว้ คือแบบว่ามันแสบมากจริงๆ อันนี้คือ คือไม่ได้จัดฉากอะไรนะ คือมันโดนไปสดๆเลย วันนี้ก็คือแบบ ผมก็ไม่ได้ stream เลยวันนี้ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ถึงแม้จะเล่นไปเก็บของไป เวลาจะส่งของไปอะไรก็ไม่ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ที่ผมมี สามสิบ เอ็ม นี้ได้คือผมเพิ่งมารู้ตัวนะครับ ว่าไอตอนที่ผมแบบว่าจะ trade ของหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมัน trade ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าตอนที่ผมได้เงิน สามสิบ เอ็ม มาคือเขาส่งมาทางจดหมายนะครับ ถ้าเกิดส่งมาทางจดหมายอะเราจะรับได้เลย แต่ถ้าเกิดเราจะส่งกลับไปอะก็ไม่ได้นะทุกคน เราต้องใส่ password ไป แล้วก็ผมก็ได้ได้ทำการแจ้งทีมงานไปแล้ว ว่ามันสามารถ reset รหัสการตั้งค่าไหมได้ยังไงไหม คือเดี๋ยวมาดูอีกทีนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปแบบคลิปแบบนี้นะครับฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน แล้วก็สำหรับผมเตือนไว้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ป้องอยากจะป้องกันรหัสนะครับทุกคน ผมแนะนำว่ารหัส password ผมแนะนำว่าให้ควรใส่เป็นพวกลงท้ายด้วยพวกภาษาอังกฤษไม่ตัวเล็กสลับตัวใหญ่แหละประมาณนี้ให้มันแบบว่าดูยากขึ้นนะทุกคน แล้วก็อ่าการตั้งค่า password ผมก็แนะนำนะทุกคนแนะนำเลยว่าควรตั้งนะทุกคน แต่อันนี้คือเป็นความผิดของผมเองนะครับ ที่รหัสมันง่ายไปด้วย แล้วก็ไม่ได้ตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับผมนะทุกคน อันว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าทุกคน แล้วเจอกัน see you later.
Wow.